สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะ มื้อเช้าค่ะ วันนี้รู้สึกครึ้มๆค่ะ น่าไลฟ์สดดีเนาะ อากาศแบบนี้เนาะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ตื่นสาย นอนหลับพักผ่อนเพียงพอค่ะ เต็มที่เลย อาการดีขึ้นค่ะ เพลียๆก็ดีขึ้นเยอะ อร่อย ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ ไม่แน่ถ้าฝนตกน่าจะไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดน่าจะดี พรุ่งนี้จะเดินทางไปทำบุญค่ะ เดี๋ยวเอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ ติดคอ ติดคอค่ะ สุภาษิตสอนหญิงวันละท่อนวันละท่อน เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอะ เดี๋ยวต้องเอาปากกามาติ๊กไว้ก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวลืม จำไม่ได้เดี๋ยวลืม วันนี้วันเสาร์นะคะ วันสบายๆค่ะ วันนี้วันเสาร์วันสบายๆ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็สบายๆเหมือนกัน นอนมาหลายคืนนะคะ ไม่ฝันอะไรเลย เพิ่งมาฝันเมื่อเช้านี้ค่ะ ฝันว่าเขาเอาเด็กแฝดมาให้คู่หนึ่ง เขาห่อผ้ามาให้นะคะ เขาห่อผ้ามาให้ เขาบอกเอามาฝากไว้ให้เลี้ยง เขาบอกมาฝากให้เลี้ยงเขาบอกเอามาให้ เท่ากันเลยนะคะเลขลูกแฝดอะ ห่อผ้ามาให้แต่ไม่ได้ดูว่าข้างในเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่ารู้ว่าเป็น เด็กทารก หน้าตาน่ารัก ฝันแบบนี้งวดก่อนนะถูกงวดก่อนนู้นนะคะไม่ใช่งวดที่ผ่านมาถูกหวยนะคะ ถูกหวย3ตัว งวดนี้ถ้าจะปีก็คือเป็น เลขเรียงนะคะเลขเบิ้ลค่ะ112ประมาณนี้ค่ะ ฝันมาหลายคืนไม่ฝันอะไรเลยนะเงียบ หลับก็หลับสนิท เวลาจะนอนแล้วก็กำหนดจิตตัวเองค่ะ ดูลมหายใจเข้าออกแล้วก็ กำหนดจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปทางอกุศล ฝันดีอยู่นะคะฝันดี ก็เลยมาหลับต่ออีกตีห้า ตีห้าครึ่ง นั่นแหละตีห้าครึ่งเลยมาหลับต่อ ทีนี้ก็เลยยาวจน7:30เลยค่ะ เดี๋ยวจะหยิบลอตเตอรี่ไว้อยู่นะคะ เด็ก2คน ก็ตัวเท่ากัน ก็11 12แค่นี้ค่ะ อ๋อ ฝันดีอยู่นะคะฝันดีอยู่ ถ้าฝันอย่างเงี้ยคือได้ตังค์นะคะ FC ค่ะสังเกตดูความฝันของตัวเองหลายๆครั้ง ถ้าฝันแบบนี้คือได้เงิน ไม่รู้จะได้เงินอะไรนะคะ เงินเดือนก็ ใช่ค่ะ เงินเดือนก็ใช่พิเศษก็ใช่ แต่ยังไงคือเป็นนิมิตหมายที่ดีแน่นอน เงินเดือนน่ะยังไงก็ตายตัว แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย แล้วก็ พิเศษก็ตายตัว โชคลาภก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ FC ค่ะ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่าน <coughs> แต่รู้ว่าฝันดี เห็นกระรอกน้องกระรอกเต้นไปเต้นมาจากข้างหน้าเรา วันนี้วันเสาร์บางคนก็หยุดนะคะบางคนก็ไม่ได้หยุด แต่ถ้าเป็นงานตัวเองก็ไม่ได้หยุดค่ะทำทั้งวัน ไม่ว่าเสาร์อาทิตย์หรือว่าอะไรก็ต้องทำ เสียงนกเสียงนก หมดแล้วค่ะนมก็หมด ขนมก็หมดอิ่มแล้วค่ะมื้อเช้าก็จะประมาณนี้ ฟังเสียงนกนะคะฟังเสียงนกไปด้วย ฟังเสียงนกเสียงกา เก็บขยะ ไม่งั้นเวลาลมพัดมาก็ปลิวไปทั่วไปหมด เสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวค่ะบรรยากาศดีน่าไลฟ์สดนะคะ อากาศครึ้มๆด้วยโทรศัพท์เราก็ไม่ร้อนด้วย เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวทำงานแป๊บนึงค่ะทำงานเสร็จก่อนแล้วจะพิจารณาดูว่าจะไลฟ์ดีไหมคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของรจนาเงาะป่าด้วยนะคะ FC ค่ะ บ๊ายบายนะคะขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ น้องหมาค่ะ